ครับสวัสดีครับ นะครับช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูฝน เข้ามิถุนายน นะครับวันนี้วันอาทิตย์ ก็มาใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยให้กับทุเรียนนะครับทุเรียนที่ กำลังเจริญเติบโตนะครับ ทุเรียนได้ฝนช่วงนี้ฝนตกทุกคืนเลยนะก็ นะต้องรีบ ใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ วันนี้ก็จะเอา ปุ๋ย นะครับที่มาใส่นะครับเป็นปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ยนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับวันนี้ที่เอามานะครับ วันนี้เอามาประมาณสัก20 ขวดได้นะครับเราใส่สดเลยนะครับเนื่องจาก นะเนี่ยนะครับ เนื่องจากเราทำเอง นะครับ วันนี้ผมก็จะ เขาเรียกว่าจะ ลองใส่ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ นี่นะครับ ขวด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งอยู่ในรถนี้ นะรวมทั้งปุ๋ย เคมีอินทรีย์นะเราใส่ปีละครั้งนะปีละครั้งแต่หลังจากนั้นเราจะใช้ชีวภาพ นะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ท่าน พี่น้องชาวสวน ได้รับชมกัน ครับ อันนี้คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราใส่ฝักบัวเลยนะครับ เป็นน้ำสดๆนะครับที่เราทำเอง เราใส่ให้เต็มบัวเลย เพื่อที่จะไปรดกับ โคน ต้นทุเรียน อันนี้ ครึ่งขวดเราใช้ไปแล้วครึ่งขวดนะครับ ก็เราจะใส่ให้เต็ม ครับ เนี่ยน้ำมันแดงเลยนะครับน้ำแดงมาก นะน้ำที่ สมบูรณ์ที่สุดของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือต้องแดง แดงอย่างนี้เลยนะแดงเป็นเลือดหมู นะ ขนาดเทปั๊บเนี่ยแมลงวันเต็มเลยนะเนี่ย แมลงวันเข้ามาเยอะเลยนะ เนี่ยความแดงว่าความแดงนะครับและกลิ่น นะครับชวนดมนะกลิ่นชวนดมอาหารเช้านี่ นะถ้าใครไม่เคยกินไม่คุ้นเคยก็คงจะ มีปัญหากับระบบ ทางเดินอาหารนะครับ เดี๋ยวผม ครับเดี๋ยวเราจะ ใส่ต้นทุเรียน ต้นนี้ นะครับจะเอา กิ่งไม้ หญ้านะครับเอาออกก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นทุเรียนนี้เรานะฮะจะเห็นรากนะครับเนี่ยครับรากลอยนะครับรากมันลอย นะครับรากเหล่านี้มันลอยปกตินะถ้ารากไม่ลอยเนี่ยทุเรียนจะโตช้ารากลอยเนี่ยรากเหล่านี้มันจะกินอากาศออกซิเจนนะครับ เราก็จะใส่อย่างนี้เลยนะฮะ เราใส่ตรงไมโครเลยนะครับ ที่ใส่ตรงโคนนี้เพราะอะไร เพราะว่าใน จุลินทรีย์ของเราแต่นี้จะมีอะมิโนเขาเรียกอะมิโนนะจะเป็นตัวกันเชื้อรากันโรคโคนเน่าเพราะเรารดน้ำตลอด นะอันนี้ครับเราใส่นิดนึงนะครับ เราใส่ต้นประมาณครึ่งลิตร นะครับ ผมจะสาธิตให้ใส่ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ เราถอนหญ้าก่อนนะครับถอนหญ้า นะครับ อันนี้ก็รากลอยนะเนี่ยเห็นรากลอยไหมครับ ทุเรียนผมทุกต้นนะรากจะลอยนะ รากจะลอย แล้วก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับใส่ตรงเนี้ย นะครับกันโรคโคนเน่า นะครับแล้วอันนี้เป็นโคนทุเรียนที่ยกโคน นะครับทำไมเราไม่ใส่รอบตรงนี้นะจริงๆต้องใส่รอบบริเวณโคนใบแต่เนื่องจากทุเรียน ที่เราปลูกอันนี้ ต้นนี้ทั้งสวนเนี่ยเราจะยกโคกหมด เราจึงไม่ใส่รอบว่าใส่รอบแล้วมันก็จะไหลลงเราต้องใส่ตรงนี้นะใส่ตรงบริเวณใกล้โคนที่สุดพอฝนตกปั๊บเนี่ยมันจะซึมลงไปข้างล่างเองมัน นะครับนี่คือ เราต้องเรียนรู้วิธีเทคนิคการให้ปุ๋ยนะครับบางคนก็บอกว่า ต้องใส่ปุ๋ยบริเวณปลายพุ่มใบนั่นนะใช่ครับปลายพุ่มใบรากมันจะไปถึงพุ่มใบนะครับแต่ปัญหาก็คือ ทุเรียนของเราเนี่ยโคนมันยกสูง นะและโคนเราไม่ได้ใหญ่เหมือนกับทุเรียนที่เรายกโคนทั่วไป โคกเรา ไม่ใหญ่เพราะนั้นเราใส่แค่ในโคกพอในโคกปั๊บพอฝนตกปั๊บพวก ปุ๋ยที่จุลินทรีย์แล้วก็แสงซึ่งเป็นน้ำอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะซึมลงไปมันก็จะไปตามลงไปตามเหมือนหลักกราวิตี้นะมันก็จะไหลลงข้างล่างนะครับนั่นคือสิ่งที่ เราได้ ทำนะครับ ครับอันนี้คือสาธิตไว้แค่นี้นะครับ วันสาธิตของใช้ใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์ข้อแสงของทุเรียนสจว.108 ระยองนะครับซึ่งผม วันนี้ตั้งแต่เช้ามาใส่ประมาณส่วนนี้ประมาณ300กว่าต้นนะครับวันนี้คงจะใส่เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ